ชอบครับแต่ว่ากลัวไม่ค่อยกล้าเล่น เราก็จะเล่นไฟเย็นอะไรที่มันไม่มีเสียง ส่วนประทัดไอ้แดงๆนี่ก็ยืนดูอย่างเดียว ไม่กล้าจุดเอง ก็สงสัยนะ แต่ก็พอจะรู้คร่าวๆเอ๊ะมันน่าจะมีส่วนผสมของดินปืนหรืออะไรที่จุดไฟติดอยู่ เอาไปง่ายๆเลยนะครับ ในส่วนผสมของประทัดก็จะมีดินปืนอยู่ ซึ่งประกอบไปด้วยดินประสิว ผงถ่านแล้วก็กำมะถัน มันคือดินปืนนะมันจุดไฟติด พอเราจุดไฟเนาะไฟเข้าไปก็เกิดปฏิกิริยาทางเคมีทำให้ส่วนผสมเหล่านั้นแตกออกเป็นก๊าซอย่างรวดเร็ว ที่เสียงมันมาจากปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ พอก๊าซเป็นแหล่งกำเนิดเสียงแต่ก๊าซมันขยายตัว ถ้าการเคลื่อนที่ของก๊าซมันเร็วกว่าเสียงที่มันส่งออกมา มันก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่เราเรียกคล้ายๆว่า sonic นะครับเหมือน sonic boom ถ้าเราเคยได้ยินเกี่ยวกับ sonic boom อย่างเช่นถ้าเครื่องบิน มันบินเร็วกว่าความเร็วของเสียงเมื่อไหร่นะมันส่งเสียงออกมา แต่มันบินเร็วกว่าเสียง มันก็จะเกิด sonic boom คือเป็นเสียงระเบิดขึ้นมา อันนี้คล้ายๆครับแก๊สมันขยายตัวเร็วมาก จนเกิดปรากฏการณ์ที่เป็นเหมือน sonic boom ขึ้นมานะครับ เป็นเหมือนคลื่นกระแทกนะก็เลยเป็นเสียงปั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 งที่เราได้ยิน จริงๆสามารถทำได้นะครับ ถ้าอยากให้ดังขึ้นแล้วก็เราต้องดูส่วนผสมที่มันทำให้แก๊สเกิดมากขึ้นในช่วงเวลาที่สั้นลง จริงๆต่างประเทศก็มีการพยายามพัฒนาประทัดที่ไม่มีเสียงด้วยนะครับ ก็คือพยายามลดการเกิดปรากฏการณ์ sonic boom นะครับ ถ้าใครที่เรียนฟิสิกส์มาก็จะบอกว่าอ๋อมันคือกฎข้อที่ 3 ของนิวตัน พอเราจุดบั้งไฟนะมันก็จะมีอะไรบางอย่างมาด้านล่าง มันจะทำให้เกิดแรงไปด้านบนงั้นกระสวยอวกาศเล็กๆของเราก็สามารถลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ ใช่ครับเพราะไม่มี control เนาะมันก็ไปตามสมดุลสมมาตรหรือการพัดของลม ใช่ครับ การยิงกระสวยอวกาศ การส่งยานอวกาศขึ้นไปนอกโลกก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ก็คือการปล่อยเชิงไปด้านล่าง เพื่อดันขึ้นไปด้านบน จริงๆคือไม่ต่างนะครับ อาจจะแค่รู้สึกเล็กน้อยว่าสมมติถ้าเราโยนประทัดออกไปจากตัวเรา แปลว่าเสียงที่วิ่งมาหาเรา มันก็จะวิ่งมาถึงเราช้าขึ้น เสียงอาจจะต่างจากการที่ประทัดถูกโยนมาหาเรา ก็เหมือนกับรถไซเรนจากรถดับเพลิง จากหวอที่มันวิ่งผ่านเรา จังหวะที่เข้ามาหาเรา เราจะได้ยินเสียงแบบหนึ่ง จังหวะที่ออกไปจากเราก็จะเป็นเสียงอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นเรื่องของความเร็วของวัตถุที่ส่งเสียง ก็ขออยากจะเตือนนะครับ การเล่นประทัด เมื่อมันเกิดการระเบิดมันก็เป็นอันตรายแน่นอนนะครับ ถ้าเราจุดแล้วมันระเบิดใส่มือเราก็มีโอกาสที่เราจะต้องได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงก็ขอให้ระวังนะครับ